ครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับวันนี้นะครับก็จะไปส่งมอบนะครับนิสสันอเมร่านะครับก่อนอื่นนะครับขอเตือนไว้ว่ามีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นนิพนธ์ออโต้คาร์โปรดระมัดระวังด้วยนิพนธ์ออโต้คาร์จะไม่มีการทักแชทไปหาลูกค้าแล้วโอนมัดจำนะครับก่อนอื่นโปรดระมัดระวังด้วยวันนี้เดี๋ยวผมพามาดูรถด้านหลังผมนี้นะครับเป็นนิสสันอเมร่านะครับแล้วจะไปส่งมอบที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรถราคาหลักหมื่นก็มีนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับคันไหนนะครับวันนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาอนุญาตเดินดูรถคันนี้นะครับเป็นนิสสันอเมร่านะครับคันนี้ดาวน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่างวดอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับคันนี้ถามว่าสวยไหมคันนี้สวยเลยนะครับแล้วก็ภายในบอกได้คำเดียวว่าสวยจริงแท้นะครับเป็นสีดำนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ราคาขายให้ลูกค้าอยู่ที่ สองแสนสี่พัน บาทนะครับลูกค้า ไม่แพงกันเลยกับเอเมล่าคันนี้นะครับกำลังจะออกเดินทางไปที่อำเภอนามนนะครับตำบลยอดแกงนะครับวันนี้นะครับลูกค้ารอรับรถได้เลยนะครับคันนี้สวยๆขัดเงาขัดสีชวีวันให้เรียบร้อยนะครับภายในทุกอย่างนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะเดินทางไปส่งมอบกันถึงที่บ้านเลยนะครับลูกค้านะครับส่วนรถหลักหมื่นมาแล้วนะครับนิสสันนี่นะครับมิซูสตาด้านะครับรถราคาหลักหมื่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับคันด้านหลังนะสตาด้านะครับมีกระบะเสริมไม่พร้อมรถราคาหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเองนะครับไม่ถึงแสนแน่นอนหลักหมื่นแน่นอนนะครับส่วน นี่นะครับวันนี้ก็ออกเดินทางกันดีกว่าครับกับกบเจ็ดหนึ่งมหาสารคามไปที่อำเภอนามนนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์กับนิสสันอเมร่าสวยๆคันนี้ออกเดินทางกันเลยครับนี่นะครับก็ถึงแยกนะครับอำเภอนามนนะครับนี่เลยนะครับสามแยกตรงหน้าไปเป็นสมเด็จนะครับตอนนี้แยกหนองพระอ้อมนะครับอำเภอนามนนะครับก็จะแยกเลี้ยวขวานะครับ ไปทางด้านอำเภอนามนนะครับวันนี้นะครับก็ไปส่งลูกค้าที่อำเภอนามนเลยนะครับลูกค้านะครับไปดูรถที่เต็นท์ด้วยนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับเราก็ติดไฟแดงนะครับอยู่ที่ไฟแดงตรงนี้นะครับมันจะเป็นแยกนะครับเป็นแยกระหว่างนะครับอ่า แยกหนองผ้าอ้อมนะเขาเรียกนะครับอันไปสมเด็จไปสกลกาฬสินธุ์นะครับวันนี้เลยนะครับเราก็ตีไฟเลี้ยวขวานะครับเพื่อเดินทางเข้าสู่อำเภอนามนนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในเวลาช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ เดินทางต่อเลยครับไปถึงบ้านลูกค้าเดี๋ยวไปสวัสดีลูกค้ากันครับอำเภอนามนนะครับเป็นอำเภอหนึ่งนะครับนี่เลย นะครับก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วครับอำเภอนามนแล้วนะครับ อีกไม่ไกลครับอีกไม่ไกล น้องสาวนะครับวันนี้นะครับก็สวัสดีมือกล้องนะครับเป็นนะครับเป็นแฟนของน้องนะครับวันนี้ขอใช้นะครับขอใช้เลยนะครับไม่ได้ว่ากันนะครับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ หจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนคุณนี่บ่มีอีกแล้ว มาส่งมอบนะครับ ขอบคุณธนาคารกรุงศรีนะครับ บริการสินเชื่อนะครับสำหรับรถเก๋งคันนี้ลูกค้าดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ประกันรถยนต์ป สอง สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็อนุมัติผ่านค่างวดเท่าไหร่นะน้อง
สี่พันกว่าค่ะสี่พัน
ของน้องสาวนะครับ ค่างวดสี่พันกว่าบาท
สี่พันเอ็ด
สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็รวมประกันชีวิตนะนะครับ วันนี้นะครับ พี่ก็มอบเสื้อให้นะครับ เป็นที่ระลึกที่จริงมันต้องสี่ตัวใช่ไหม แต่เออไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันหน้าวันหน้าไปหากันก็ได้ เอาไปสองตัวก่อนนะครับอันนี้กันครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้สองตัวนะครับเดี๋ยวจะมอบให้อีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าผมขออยากสัมภาษณ์ว่าลูกค้านะครับ ไปดูรถที่ร้าน จริงไหม
จริงค่ะ
อันนี้จัด
สวยทุกคันเลยค่ะ
สวยทุกคันนะครับ จัดไฟแนนซ์อนุมัติภายใน
สวยทุกคัน
สองวันเนาะ
ใช่ค่ะ
สองสามวันนะครับอนุมัติผ่านเลยนะครับ
สองสามวัน
วันนี้นะครับ มันมีลูกค้าเข้าไปอีกทั้งหมดอ่าสี่ท่านนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่อยู่ใช่ไหมอีน้องสาวอีกสองคนไม่อยู่นะครับ อันนั้นเป็นคนที่ว่าติดตามมานาน แล้วก็เคยเซ็นจัดไฟแนนซ์มาแล้วหนึ่งครั้งไม่ผ่านนะครับ
ใช่
แล้วก็มาจัดครั้งที่สองอนุมัติเลยนะครับ คราวนี้ วันนี้นะครับอยู่ที่บ้าน
บ้านสังคม
บ้านสังคมนะครับ
สังคมพัฒนา
สังคมพัฒนาอำเภอนามนนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ้านข่อยเองครับกาฬสินธุ์แต่ข่อยอยู่อำเภอห้วยเพิงครับมือนี้มือนี้มีโอกาสนะครับหรือมาทางเมื่อกี้มีสายเข้านะครับ นี่ก็สวัสดีนะ สวัสดีครับนะครับ ก่อนจะจากกันไปเนี่ย โชว์หน้ามือกล้องเมื่อสักครู่นี้นะครับ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์หลาย <laughs> เอามาให้แล้วซอก เอ็กซ์ แอล
เดี๋ยวที่นำไปเอาอยู่นะครับ
นะ เดี๋ยวจะไปเอาอีกยนต์ป่ะครับ
มันบ่คู่กัน
ค่ะ
อ่า อยากให้อ่าฝากทางร้านหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์เนี่ยจักหน่อยจักนาทีหนึ่งครับ
ครับผมก็สำหรับงบหน่อยนะครับ งบหน่อย สามารถปรึกษาพี่เพิ่นได้ นี่ครับ สุดยอดครับ ตามพี่เพิ่นว่าครับชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับผม
สำหรับคนงบน้อย
เยี่ยมครับ ครับผม
มี มีหมื่นเดียวก็ได้รถเก๋งใส่งานคือกันนะครับ
ครับ
จะได้ป้ายแดงคือสิบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่ามันติดดาวหลาย <laughs> เนาะ อันนี้เอาพอใส่งานนะครับเนาะ
ครับ
อ่า อ่าชวนชวนเนี่ย จังหน่อยครับ
เชิญชวนกะ เอ่อ นี่นะครับ ตามที่ไปเบิ่งรถหลายๆหม่อง มีอยู่นี่แหละครับ เพิ่นบริการดีครับ คุยง่าย แล้วก็
อนุวัฒน์อะไร
สินเชื่อเพิ่นอนุมัติไวขนาดครับ เยี่ยมเลยครับ
<laughs> นะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
มื้อนี้มาบันอ่าบันสังคมพัฒนานะครับอำเภอ นามนตำบลยอดแก่งเลยเนาะเอ้ยตำบลตำบล
ไม่ครับตำบลหลักเหลี่ยมครับ
รับรักเรียมนะครับเนาะ
ครับ
มื้อนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับเนาะก็ได้รถนิสสันอเมร่ามือเดียวนะครับ เลขไมล์หกหมื่นกิโลน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ขัดสีขัดเงาให้แล้วเรียบร้อยทำความสะอาดภายในเรียบร้อยหมดนะครับ เหลือนะครับ ต่อไปลูกค้าต้องดูแลนะครับ อะไรต่างๆนะครับ รายละเอียดตัว ข้อบกพร่องของนิสสันนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ก็คือนิสสันข้อบกพร่องก็คือส่วนมากจะเป็นลูกปืนล้อนะครับ ไม่ถึงแสนกิโลมันก็จะมีเสียงดังหอนว่องๆอย่างเงี้ยก็คือก็จะเป็นลูกปืนล้อส่วนมากนะครับ ไม่ใช่ยางไม่ใช่อะไรนะไม่ต้องตกใจนะครับ รุ่นนี้มันไม่มีล้อวิ่งวิ่งออกแน่นอน นะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกปืนตัวอัดรุ่นใหญ่นะครับ ก็ต้องอัดออกเวลาทำนะครับ ก็ส่งมอบรถสวยๆนะครับ ก่อนจากกันไปขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันนะครับ คลิปหน้าจะไปส่งไหนติดตามกันไว้ครับ